ในวันนี้ผมจะพาไปเที่ยว อำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์ จะมีอะไรดีๆให้เที่ยวบ้างไปดูกันเลย ใครที่ดูคลิปช่องผมอยู่ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็ ออกจากน้ำตกแก่งโสภาที่อยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติทุ่งแสลงหลวงนะ ตอนนี้เนี่ยเราก็ ออกอยู่ที่ อำเภอเขาค้อเพชรบูรณ์นะตอนนี้เราก็เข้าเขตจังหวัดเพชรบูรณ์นะเดี๋ยวเราไป เที่ยวเขาค้อกันนะ ไปดูกันว่าเราจะไปเที่ยวไหนบ้าง แรกเราต้องไปเดินทาง ไปที่เขาค้อกันก่อนโอเคครับทุกคน ตอนนี้ก็อยู่ที่อำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์นะ สถานที่ที่ผมมาเนี่ยตอนนี้ก็คือ เป็นจุดชมวิวทะเลหมอกอำเภอเขาค้อนะ นี่นะครับแต่ วันนี้ไม่เจอทะเลหมอกนะ มาชมวิวแทนก็มากางเต็นท์ได้นะทุกคน ถ้าในช่วงเช้าก็อาจจะเจอทะเลหมอกก็ได้นะ อันนี้ผมมาก็ในช่วงฤดูฝนกันนะแต่ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณเที่ยงไง ก็เลยไม่เจอทะเลหมอกตรงนั้นก็จะเป็น อ่างเก็บน้ำนะ ตรงนั้นก็จะเป็นอ่างเก็บน้ำรัตนัยนะ ตอนเย็นก็สามารถชมวิวพระอาทิตย์ตก ตรงนี้ก็กางเต็นท์ได้นะมากางเต็นท์นอนได้เห็นภูเขาด้วยคนลมเย็นจัง โอเคครับผมชมแค่นี้แหละ เฮ้ยผมเห็นหมู่บ้านด้วยตรงนั้นก็จะเห็นโฮมสเตย์นะ เดี๋ยวผมชมวิวแค่นี้แหละเดี๋ยวผมก็จะไปละ ไปทุ่งแสลงหลวงนะ กลับเข้าอุทยานแห่งชาติทุ่งแสลงหลวงเหมือนเดิมนะ ซึ่งทุ่งแสลงหลวงเนี่ยก็อยู่ในเขตอำเภอเขาค้อนะครับนี่เดี๋ยวเรา ตัดไปตอนขึ้นรถกันก็กำลังจะเข้าอุทยานแห่งชาติทุ่งแสลงหลวงอีกแล้วนะ เพื่อที่จะไป ทุ่งแสลงหลวงนะ
ทุ่งหญ้าสวรรณา
นี่ไปทุ่งนางพญาได้ด้วย ก็คือไอ้ตอนเมื่อกี้ที่ผมไปในฝั่งพิษณุโลกผมไปน้ำตกแก่งโสภามานะแต่รอบนี้เราจะไป ทุ่งแสลงหลวงอยู่ใน อำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์ นะ ขับเข้าไปด้านในนะ ก็จะเป็นแบบทางเป็นหมู่บ้านเลยนะเนี่ย ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวตรงไป นี่อุทยานแห่งชาติทุ่งแสลงหลวงเดี๋ยวเราจะเข้าไปกัน ก็คือทุ่งแสลงหลวงเนี่ยแนะนำให้มาตอนแบบช่วงหน้าฝนนะเพราะว่า มันจะสวยมาก อันนี้ก็มาตอนช่วงหน้าฝนนะมาตอนเดือนมิถุนายน อันนี้ก็จะเป็นระหว่างทางไป ทุ่งแสลงหลวงนะ พื้นขรุขระนิดนึงนี่นะครับทุ่งแสลงหลวง อากาศร้อนๆตรงนั้นก็จะเป็น ทุ่งหญ้าสะวันนา ทุ่งหญ้าเขียวขจี ทุ่งหญ้าสะวันนาแห่งเมืองไทย หรืออีกชื่อหนึ่งทุ่งแสลงหลวงนะ วิวสวยมากนะตรงนั้นก็จะมีถนนด้วยนะเป็นเราสามารถไป เนินนางพญาได้นะตรงนั้นนะ แล้วก็สามารถไปจุดชมวิวศาลาดุสิตาได้เป็นจุดชมวิวชมทะเลหมอกนะ วิวก็สวยมากเลยนะทุ่งแสลงหลวงเนี่ย
มาประมาณ
เดี๋ยวต่อไปไป สถานที่สุดท้ายแล้วก็คือน้ำตกศรีดิษฐ์นะเดี๋ยวเรา ไปตัดขึ้นรถกัน อันนี้ก็จะเป็นป่านะ หลังจากที่เราไปชมทุ่งแสลงหลวงมานะ
กลางคืนก็จะมีสัตว์ เก้งกวางออกหากิน
โอเค ตอนกลางคืนก็สามารถมาชมสัตว์ป่าได้นะเห็นกวาง เดี๋ยวเราจะไปสถานที่สุดท้ายกันนั่นก็คือ น้ำตกศรีดิษฐ์นั่นเอง
มีนอนบ้างนอก
พามาชม อุทยาน
บ้านพักบ้าง
ทุ่งแสลงหลวง นั่นเป็นศูนย์บริการนักท่องเที่ยว
เข้าไปไหม
อันนี้ก็จะเป็นด้านหลังนะ ทุ่งหญ้าสะวันนา โคตรสวยเลย เห็นทุ่งหญ้าเขียวขจีนะ เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนถึงน้ำตกศรีดิษฐ์เลยละกันนะทุกคน ตอนนี้เราก็มาถึงทางเข้า น้ำตกศรีดิษฐ์นะนี่ มีเก็บค่าเข้านะเด็ก20ผู้ใหญ่30นะครับ
ปิดไฟ
ก็คือต้องเดินเข้าไปนะน้ำตกศรีดิษฐ์อะ เราตอนนี้เราอยู่บนลานจอดรถนะน้ำตกศรีดิษฐ์เนี่ยตั้งอยู่ในเขต ห้ามล่าสัตว์ป่าเขาค้อนะ ผมได้ยินเสียงน้ำทุกคนตอนนี้ ยินดีต้อนรับเข้าสู่น้ำตกศรี ดิษฐ์ ดินแดนแห่งประวัติศาสตร์ มีป้ายบอกด้วยนะห้ามเอารถยนต์เข้านะครับก็จะมีตลาดด้วย มีส้มตำไก่ย่างขาย มีกาแฟเดี๋ยวเราเข้าไปน้ำตกศรีดิษฐ์กันดีกว่า เดินเข้าไปก็ไม่ไกลนะทุกคน จากลานจอดรถเนี่ยคนเยอะดีนะ ก็คืออันนี้ฤดูฝนเนาะก็เลยน่าจะ มีน้ำตกอะน้ำตกศรีดิษฐ์เดี๋ยวไปดูกันว่ามีไหม น้ำเนี่ยตอนนี้ผมเริ่มได้ยินเสียงน้ำละ เดี๋ยวน่าจะใกล้ถึงแล้วเนี่ยเลยอันนี้มีจุดทิ้งขยะด้วย <laughs> มีไกด์นำทางด้วยนะทุกคนเนี่ย อันนี้ก็เป็นแผนผังแสดงเส้นทางบริเวณน้ำตกศรีดิษฐ์นะ สถานที่ท่องเที่ยว น้ำตกศรีดิษฐ์พลับพลา ประทับทรงงาน บ้านผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์อันนี้เป็นประวัติความเป็นมาของเขตห้ามล่าสัตว์ป่าเขาค้อนะ โอเคครับเดี๋ยวเราเดินเข้าไปกัน ต่อนะ เฮ้ยถึงไวจัง น้ำตกศรีดิษฐ์0 กิโลเมตรถึงไวมากนะทุกคน เดินเข้ามาแบบ100 เมตรเองอะถึงละ อันนี้เราก็มาถึงน้ำตกศรีดิษฐ์แล้วนะ อันนี้เป็นชั้นบนนะ สำหรับอันนี้เป็นชั้นบนนะครับ เดี๋ยวมันมีชั้นล่างด้วยอยู่ตรงบ้านพักผปคผกคเนี่ยทางไปด้านล่างก็จะมีครกพลังน้ำบ้านพักผกค น้ำตกศรีดิษฐ์นะ พาไปด้านล่าง ไปกันต่อครับ มาถึงตรงด้านล่างแล้วตรงนี้ก็จะเป็นบ้านพักผกคนะ อันนี้นะครับก็คือกังหันน้ำนะเดี๋ยวพาไปดูบ้านผกคก่อน นี่นะครับก็จะเป็นบ้านผกคนะ โอเค เดี๋ยวชมแค่นี้แหละ เนี่ยแก่งหินนะอันนี้ก็จะเป็นแก่งหิน เดี๋ยวเราไปดูน้ำตกตรงนั้นกันดีกว่า มีป้ายบอกได้ว่าห้ามลงเล่นน้ำนะ มีสะพานด้วย ไปดู น้ำตกศรีดิษฐ์ตรงนู้นกัน น้ำตกสวยมาก แล้วก็ขึ้นมาด้านบนแล้วนะ อันนั้นเป็นพระพาที่รับทรงงานนะครับ วันที่ 20 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2527 นะ
อันนี้ก็จะเป็นรายชื่อทหารที่เสียชีวิตในสมรภูมินี้นะ ซึ่งที่มาของชื่อน้ำตกศรีดิษฐ์เนี่ย มาจากทหารคนที่ชื่อว่า สิบเอกประพจน์ศรีดิษฐ์ ซึ่งเป็นทหารที่เก่งกล้าแล้วจากนั้นก็เสียชีวิตในน้ำตกแห่งนี้ เพื่อความระลึกถึง ก็เลยตั้งชื่อน้ำตกนี้ว่าน้ำตกศรีดิษฐ์มาจนถึงปัจจุบัน
สำหรับคลิปนี้ผมก็มีเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ก็สนุกมากพอแล้ว สำหรับคลิปนี้ผมก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายนะครับ